วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเวลส์พบเบลเยียม แข่งขันกันที่เวลาตีหนึ่งสี่ห้านาที ราคาต่อรองเปิดมาที่เบลเยียมต่อครึ่งลูก เวลเตรียมเปิดสนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเบลเยียม โดยเจ้าบ้านเวลของกุนซือร็อบเพจกับรายการนี้ของพวกเขานั้นยังคงไม่มีแต้ม แม้ว่าจะพาทีมนั้นเข้ารอบในบอลโลกรอบสุดท้ายมา แต่ผลงานตลอด สอง เกมหลังสุดกับรายการนี้เป็นการแพ้ทั้งหมด ซึ่งเกมที่แล้วก็โดนเนเธอร์แลนด์ยิงในช่วงท้ายเกมแพ้มา ทางฝั่งเบลเยียมภายใต้การนำทีมของโรเบโตมาร์ติเนสพาทีมเรียกความมั่นใจแก้ตัวมาได้ในเกมที่แล้วด้วยการไล่ถล่มโปแลนด์ปลดล็อกมาได้ ซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด หก เกมหลังสุดแพ้มาแค่หนเดียว ดูแล้วเกมนี้เบลเยียมมีปัญหาในการเจอกับเจ้าถิ่นเสมอก็จริง แต่ทว่าในเวลานี้เครื่องก็เริ่มติดแล้ว เกมนี้น่าจะสานต่อผลงานที่ดีไปได้ครับ สกอร์ที่คาด ศูนย์หนึ่ง ต่อเบลเยียมความมั่นใจ แปดเต็มสิบ คู่ที่ สอง อังกฤษพบอิตาลี แข่งขันกันที่เวลาตีหนึ่งสี่ห้านาที ราคาต่อรองเปิดมาที่อังกฤษต่อครึ่งควบลูก อังกฤษเตรียมเปิดสนามโมลินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมอิตาลี โดยเจ้าบ้านอังกฤษภายใต้การนำทีมของแกเรตเซาเกต พาทีมเก็บไปได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเสมอกับเยอรมันทำให้ผลงานตลอด สอง เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใคร ทางฝั่งอิตาลีภายใต้การนำทีมของโรเบโตมาชินีอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายทีม ประกอบกับรายการนี้เองก็ไม่ได้เน้นอะไรนักอยู่แล้ว แม้ว่าผลงานตลอด สอง เกมหลังสุดในรายการนี้ยังคงไม่แพ้ใคร ดูแล้วเกมนี้อังกฤษกลับมาเล่นในบ้านหนนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน ประกอบกับอิตาลีแม้ว่าจะไม่แพ้ต่อเนื่อง แต่เทียบคุณภาพนักเตะตัวต่อตัวแล้วเนี่ยก็ยังเป็นรอง ดังนั้นเกมนี้อังกฤษน่าจะผ่านไปได้ครับ สกอร์ที่คาด สองศูนย์ ต่ออังกฤษความมั่นใจ แปดเต็มสิบ ครับ และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจ ไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญ ก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ